ประเด็นข้อสอบนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติครับด้วยติวข้อสอบเก็งข้อสอบไปกับพชสายเหมียวนักพัฒนาชุมชนท้องถิ่นจากเพจ Facebook ภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะครับมาดูข้อนี้นะครับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติมีชื่อย่อว่ากไก่กจุดทจุดบจุดขอไข่กทบจุดขอควายคจุดทจุดบจุด งองูคทบจุดข้อไหนกันครับเฉลยข้อนี้นะครับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะเป็นกองทุนใหญ่เฉลยครับขอไข่ป๊อกเลยนะครับถูกต้องกทบจุดนะครับคนสอบนักพัฒและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนด้วยนะครับพอหรือระเบียบตัวไหนนะครับที่มี ตัวย่อนะครับให้ท่านดูไปสักหน่อยนะ ข้อต่อไปครับข้อนี้นะครับเคยออกสอบเมื่อปี 60 1 คะแนนครับ กรรมการกองทุนหมู่บ้าน คัดเลือกโดย คำนึงถึงชายและหญิงในสัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับจำนวนกี่คนฮะนี้นะครับเขาจะถามถึงผู้ทรง ไม่ใช่ผู้ทรงคุณวุฒิไหมแอดมินไม่ใช่ เพราะเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วนะครับว่าคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีกี่คนนะครับ1ประธานนายกหรือ ผู้ที่นายกมอบหมายนะครับ16คนที่ประกอบไปด้วยโดยตำแหน่ง16คนและ14มาจากใครฮะ กรรมการกองทุนหมู่บ้านนะครับ14 5ผู้ทรงอื่นนะครับ14เนี่ยผู้ทรงที่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน5ผู้ทรงอื่น1ผอ.นะครับอีก1ท่าน37ก๊อกเลยข้อนี้เขาจึงถามนะครับกองทุนหมู่บ้านขนาดอะไรครับขนาดเล็กมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะกองทุนหมู่บ้านเนี่ยก็หมายความรวมถึงอะไรครับกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุนชุมชนเมืองก็แล้วแต่กรณีนะครับกไก่5ไม่เกิน7ขอไข่ไม่น้อยกว่า5ไม่เกิน9คอควายไม่น้อยกว่า9แต่ไม่เกิน15งองูไม่น้อยกว่า9แต่ไม่เกิน20ตอบข้อไหนกันครับเฉลยข้อนี้ตอบคอควายนะครับป๊อกเลยไม่น้อยกว่า9แต่ไม่เกิน15คนข้อนี้ท่านจำไว้ให้ดีนะออกข้อสอบมาแล้วนะครับเป็นข้อสอบเก่าของมอบูปี60นะครับใจหนังสือแนวข้อสอบต่างๆนะครับในเล่มสีแดงพชสายเหนียวคู่มือเตรียมสอบนักพัฒน์และเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นครับ
มอจริงๆ กว่าจะทำอะไรให้สำเร็จได้ เรามักเห็นปลายทาง แต่เราไม่ค่อยเห็นความสม่ำเสมอระหว่างวัน ที่คนเหล่านี้ทำนะครับ แล้วเราก็จะตั้งข้อบางทีเราก็ไปตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าทำไมเพื่อนเราโชคดีจังทำไมเราถึงโชคร้ายจังบางทีเราอาจจะไม่ได้โชคร้ายหรอก เราแค่ไม่สม่ำเสมอเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นยังขอตอกย้ำอีกครั้งนึงว่า ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ